เช็คด่วนใครเป็น Youtuber เนี่ย แนะนำเลยนะครับ เพราะคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนสำหรับใครทำคลิปวิดีโอลง YouTube เนี่ย มันมีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามา ฟีเจอร์อะไรนะ นั่นก็คือ YouTube Handle สำหรับครีเอเตอร์อย่างพวกเราเนี่ย ควรจะเปิดเลยนะครับ เพราะเจ้าตัว Handle เนี้ยจะเป็นแบบ Assign เหมือนเหมือน TikTok เพื่อใช้ค้นหาพูดถึง และก็เป็น ยู อาร์ แอล ได้ด้วยนะ วิธีการเปิดของผมเนี่ยก็ไปที่ YouTube Studio มันก็จะมีฟีเจอร์ Handle ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เลือกเปิดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆรีบเข้าไปจอง Handle เลยนะครับ เพราะมันจะไม่ซ้ำกัน ถ้าหากใครถึงเกณฑ์แล้วไม่ตั้งเนี่ย ทาง YouTube เขาจะตั้ง Handle ให้เราอัตโนมัติ อาจจะเป็นชื่อช่องของเรามาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น Handle ของผมนะครับ Assign memologic รีบตั้งเลยผมอะกลัวโดนคนอื่นแย่ง แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว